ขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญทั้งคุณว่านคุณยา คุณมนตราและคาถาขอให้เป็นสีสิทธิเดโชชัย อีกทั้งอัคราสีเงิน
ขอน้อมอัญเชิญ
ทั้งพลังเทพ
พลังเทพ
พลังสถาบัน
พลังธรรม
พลังพรหม
พลังพรหม
พลังนาคราช
พลังนาคราช
จงประทานพรชัย
จงประทานพรชัย
สิทธิสัพพะ
ให้กับลูกหลาน
ตุเต ภวันตุม
ขออำนาจบุญ จากองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา ขอบารมีพระองค์ท่านนะคะ เปิดทางให้เราในคำขออธิษฐานในวันนี้ ขอชัยชนะความสำเร็จเพียงหนึ่งสิ่งเท่านั้นนะคะ 1,000 กระสอบเนี่ยจะมีข้าวถุงละ
นะครับ
5 โลค่ะ ที่เรามาบริจาคให้แก่ชาวบ้านอำเภอบ้านดุงนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในเขตจังหวัด
สวัสดีครับพบกับบิ๊กสักแก้วนะครับ แล้วก็อาจารย์ยดานะครับ
สวัสดีค่ะ ญดาพารวยค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับตรงนี้
ก็วันนี้เป็นปีที่ 9 แล้วค่ะ เรามาบวงสรวงกันที่คำชะโนดค่ะ จังหวัดอุดร
คำชะโนด แดนนาคา บารมี อุปัทวาอันตรายาจนัสสันติสัพพโสถี ภาวะ ริเจริญพร้อมด้วยเจ้าภาพเจ้าสถานทุกท่านผู้มีส่วนร่วมในการนี้ขอให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดมหาบารมีณบัดนี้ด้วยเถิด เรือง เฟื่องวิไล มอบโชค
จุดประสงค์ที่มาทุกๆปี
อ่าฮะ มันเริ่มจากปีแรกก่อน ปีแรกมากับเพื่อน 4 คนแล้วขอได้ แล้วก็บอกว่าจะมาทุกๆ ปีถ้าหากสำเร็จ และทุกๆ ปีที่มาเนี่ยก็จะมีคนติดสอยห้อยตามมาด้วย เราเองสำเร็จในทุกๆ ครั้งที่มาขอ มันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยว่าเราจะต้องมาทำแบบเนี้ยตามคำสัตย์ปฏิญาณ หลักๆเลยก็คือตั้งบวงสรวงใหญ่ให้องค์เจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา
เห็นของเพียบเลย
แล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวาที่เราเห็นนี้ก็คือมีข้าวทั้งหมด 1,000 กระสอบ
นะครับ
1,000 กระสอบเนี่ยจะมีข้าวถุงละ 5 โลค่ะ ที่เรามาบริจาคให้แก่ชาวบ้านอำเภอบ้านดุงนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในเขตจังหวัด สาธุ เฮงเฮงเด้อ สาธุ
ก็จะมีข้าวกล่องด้วยนะแล้วก็จะมีน้ำดื่มจะมี
ใช่ข้าวกล่องก็มีบทสวดมนต์
บทสวดมนต์นะ
ใช่
ครบเลยเป็นแผ่นพับ
ใช่ใช่นำมาแจกนะคะก็ทำบุญโดยการทำบุญให้เป็นปัจจัยเงินให้แก่ที่นี่เพื่อพัฒนาบำรุงแล้วก็เขตส่วนของวัดจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ
นะจบเลยนะครับ ครับ ครับ ก็ทำบุญเสร็จแล้วเราก็ทำทานต่อด้วย
ถูกต้อง
อยากจะให้อาจารย์ยดาเชิญชวนหน่อยละกันใครที่มาไม่ทันปีนี้ไม่เป็นไรไว้ปีหน้า
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าปีนี้ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วมาไม่ทันเรามีปีหน้าค่ะจะเป็นช่วงเวลาราวๆนี้ค่ะช่วงเดือนมิถุนาหรือกรกฎานะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ยดาจะเดินทางมาที่นี่เวลาประกาศแจ้งบอกเนี่ยก็จะมีช่องทางคือทาง LINE แอดของยดาและแอดที่เป็นดูดวงแล้วก็ทางเพจของคุณบิ๊ก
ทางเพจของบิ๊กสักแก้วดีที่สุดนะครับติดตามกันได้
ค่ะ ใช่ค่ะก็คุณบิ๊กมา 4 ปีละ
มา4 ปีแล้วครับ
ใช่ยดามาแล้วปีนี้เป็นปีที่9จริงๆต้องบอกว่าปีนี้สำคัญมากค่ะคือท่านมาเข้าฝันบอกยดาว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่นำลูกทั้ง3คนมาเพราะว่าเด็ก2คนเคยมาแล้วคือมาปีละ1ท่านปีนี้จะมาครบจำนวนนะคะทั้งหมด3คน
เรียกมาเลยไหม
เรียกมาเลย
อาเทโอ
เทลเรียกน้องมา
ภูริศพี่รัตมานี่เร็ว วันนี้เร็ว
มาครับ
อันนี้นะครับ เบอร์1นะครับ
<laughs> อันนี้เบอร์2ภูริศ
ภูริศวันนี้กับลูกทั้งหมด3นะครับ
ภูริศครับ นี่คือสิ่งที่เจ้าปู่และเจ้าย่าเมตตาอยากให้พาทั้ง3คนเขามีสายยานเกี่ยวพันกับพญานาคราชก็เลยต้องนำพามาในวันนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เสื้อเลือกกันเองนะ
เลือกกันเองอันนี้คือตลกมากคือเลือกกันเองและอยู่กันคนละบ้านแต่ใส่มาสีเขียวเหมือนกันอันนี้คือแบบงงมาก
สีเขียวหมดเลย อวยพรให้ FC หน่อย
อ๋อโอเคอวยพรให้ FC หน่อยครับอวยพรหน่อยครับ
เอาเธอก่อนเร็ว
ขอให้นะครับ อ่ะอวยพรให้ทุกๆคนนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะก็ขอให้เจริญด้วยศีลนะคะเจริญด้วยธรรมะเจริญด้วยปัญญาเจริญด้วยโภคทรัพย์เจริญด้วยอริยทรัพย์สมบัติไม่ว่าคุณจะเดินทางแห่งหนใดขอให้บริวารดีมาดูแลขอให้เทวดาหมายปองเปิดทางทั้งหมด8ทิศ8ทางให้ความสำเร็จจงจุติแก่ทุกท่านทุกบ้านนะคะ
ครับสา
สาธุค่ะ 3อัน ขอให้การนั้นจงสำเร็จ ตามที่ใจจิตข้าพเจ้าปรารถนา ทุกประการเทอญ
ทำไมไม่มีชีวิตชีวา